พูดถึงโทรศัพท์มือถือมีการเปิดตัวแล้วสำหรับ Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี และ Poco C เจ็ดห้า ห้า จี ที่ต่างประเทศ จับตลาดกลุ่มกลางนะครับ แล้วก็รุ่นเริ่มต้นในราคาเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Poco Poco ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้า จี สอง รุ่นนะครับในตลาดอินเดีย ได้แก่ Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี รุ่นกลางนะครับ แล้วก็ Poco C เจ็ดห้า ห้า จี รุ่นเริ่มต้น พร้อมเปิดให้จองล่วงหน้าแล้วนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มาที่ Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra ที่ผลิตด้วยกระบวนการ หก นาโนเมตร มาพร้อมกับ ซี พี ยู Cortex เอ เจ็ดแปด จำนวน สอง core ครับ ทำงานร่วมกับหน่วยความจำ แรม แบ่งเป็น สอง รุ่น หก แล้วก็ แปด กิก พื้นที่หน่วยความจำ ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก แบ่งเป็น สอง รุ่นเช่นเดียวกัน โดยทำงานอยู่บนระบบ HyperOS ที่บนพื้นฐาน Android สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะได้รับการอัปเกรดนะ ระบบรายการ สอง ครั้ง และอัปเกรดในเรื่องของแพลตฟอร์มความปลอดภัยไปถึง สี่ ปีนะครับ Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี ให้หน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ใช้มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กระจก Gorilla Glass ห้า โดยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่บนหน้าจอนะครับ แทนที่จะเป็นสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องเหมือนรุ่นก่อน กล้องหลังนะครับ ได้มีการอัพเป็นกล้องของ Sony แอล วาย ที หกร้อย นะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ โอ เอส อี เอส มาพร้อม วิดีโอ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับเลนส์มุมกว้างแบบเลนส์กว้างขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ การชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ โดยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ครับ ตัวเครื่องบางมีแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ ครับ สามสีได้แก่ Lavender นะครับ แล้วก็ Luna Dusk นะ Olive Twilight นะครับ ก็ออกแบบม่วงเทาแล้วก็เขียวอะไรเงี้ยนะ เริ่มต้นที่แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รูปีอินเดีย หรือประมาณ หกพันหกร้อย บาทครับ ถัดมาที่รุ่นน้องเริ่มต้นอย่าง Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra หก นาโนเมตร เนาะ หน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ อ๋อ ตัวนี้รุ่น Pro อาจจะเป็นรุ่นที่แพงกว่าไม่ใช่เริ่มต้นสิ พูดผิดนิดหนึ่ง เป็น Full เอช ดี นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony แอล วาย ที หกร้อย นะครับ พร้อมกันสั่น โอ เอส และ อี ไอ เอส รองรับการบันทึกวิดีโอนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้าคล้ายๆกันเลยอะ แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ต่างที่ชิปเซตเนาะ แล้วก็แรม หก กิก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน รูปีอินเดีย หรือประมาณ หกพันหกร้อย บาท อ่านี่คือรุ่นเดิมนะที่เราพูดไว้ ต่อไปรุ่นน้องและ Poco ซี เจ็ดห้า ห้า จี นะครับ ตัวนี้รุ่นเริ่มต้นแล้ว ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon สี่ เอส Gen สอง นะครับ ผลิตบนเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ดีกว่าด้วยหรือเปล่า อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มี Cortex เอ เจ็ดแปด สอง Core นะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี หกจุดแปดแปด นิ้ว เอส ดี Plus นะครับ อันนี้หน้าจอก็ เอส ดี Plus อะเนาะ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล เออ ตัวนี้ลดอย่างชัดเจนเลย กล้องหลังของ Sony ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล นะครับ Poco ซี เจ็ดห้า ห้า จี แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จก็ลดลงมาอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นเองนะครับ หนากว่ารุ่นก่อนหน้านี้อยู่ที่ สองร้อยห้า อ่า แปดจุดสองสอง มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยห้า กรัม นะครับ เริ่มต้นแรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ ครับ อยู่ที่ แปดพัน รูปีอินเดีย หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ก็เหมาะกับการเป็นรุ่นเริ่มต้นนะเนาะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วางขายในต่างประเทศ หวังว่ารุ่นนี้เข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่า แต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย